ว้าว อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้แจกสูตรปลาทูต้มหวานขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาหั่นสมุนไพรครับอ่าอันแรกเลยครับตะไคร้ครับ บุบตะไคร้ครับ เราบุบตะไคร้ครับเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกมาครับขิงครับหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ครับ หั่นหอมแดงครับหั่นเป็นสี่ชิ้นแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราใส่สมุนไพรลงไปในหม้อครับเริ่มจากตะไคร้ครับ ตามด้วยหอมแดงครับ ขิงครับ เม็ดพริกไทยดำครับ เพิ่มความหวานด้วยสับปะรดครับ ใส่ปลาทูลงไปครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ กระจายให้ทั่วหม้อแบบนี้ครับ ใส่น้ำมะขามเปียกครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เปิดไฟไว้ครับแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คปลากันครับ อ่าปลาของเราใกล้จะได้ที่แล้วครับ ตอนนี้น้ำเริ่มงวดแล้วครับปลาของเราสุกได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับวางปลาของเราลงไปครับ สับปะรดครับ ราดด้วยน้ำปลาทูต้มหวานครับ เพิ่มสีสันให้กับปลาทูต้มหวานด้วยนี่เลยครับหอมแดงซอย ซอยบางๆครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาซอยครับ มะนาวครับ ตกแต่งปลาทูต้มหวานด้วยหอมแดงซอยครับ พริกแดงจินดาซอยครับ มะนาวครับ และปิดท้ายด้วยผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสปลาทูต้มหวานกันครับ สำหรับรสชาติของปลาทูต้มหวานครับ ก็จะได้ความหวานของสับปะรดบวกกับความเข้มข้นของตัวน้ำซอสที่เข้าไปในเนื้อปลาทูครับ รับรองว่าอร่อยมากครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ปลาทูต้มหวานพร้อมเสิร์ฟครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว